รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเดินทางไปกับกรม ส่งเสริมการเกษตร ไปทุกแดนและทุกเขต เพื่อเกษตรกรไทยทุกคน ใต้ท้องฟ้าสีฟ้าคลาม คือนิยามแห่งความหวัง ชาวนาไร่รวมพลัง สร้างความมั่นคงให้สังคมไทย รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทย กรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลทำแผ่นดินไทยให้เป็น
สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นประจำทุกวันพุธเวลาบ่าย 2:30 นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะดิฉันเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นชาวสวนชาวไร่หรือว่าชาวนา ปัญหาหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรนั้นกังวลกันอยู่เสมอก็คือเรื่องของโรคและแมลงศัตรูพืชระบาดนั่นเองค่ะ ครั้นจะไปใช้สารเคมีนะคะ แน่นอนว่ามีปัญหาเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นที่สำคัญนะคะยังเป็นอันตรายต่อทั้งสิ่งแวดล้อมหรือว่าตัวพี่น้องเกษตรกรเอง เพราะฉะนั้นแนวทางที่ดีที่สุดก็คือการทำการเกษตรแบบธรรมชาติ ด้วยการหันมาใช้สมุนไพรในการป้องกันและกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชนั่นเองค่ะ ดังนั้นในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันเรื่องของการนำสมุนไพรนี่แหละค่ะ มาใช้ว่าเราจะมีสมุนไพรอะไรบ้างที่จะสามารถนำมาใช้ได้ และวิธีการนำสมุนไพรมาใช้นั้นต้องทำอย่างไร กลับมาติดตามกันได้นะคะ ในช่วงเปิดประเด็นเกษตรค่ะ
ครับใกล้ถึงแล้วครับพี่ประสานครับ แป๊บหนึ่งครับพี่ ครับครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวสายหลุดไปซะแล้ว อ้าวคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพบกับผมธัญนพตระกูลโชคดีครับในช่วงบันทึกเทคโนเกษตรวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับพี่ประสานเนี่ยโทรหาผมแต่เช้าเลยนะครับบอกว่าอยากจะแนะนำให้ผมนั้นได้รู้จักกับลูกสาวชื่อน้องมะนาวและที่สำคัญเนี่ยน้องเข้ามาจากสเปนครับโอ้โหมาไกลขนาดนี้ถ้าผมไม่ไปหาเนี่ยต้องน่าเกลียดแย่เลยใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะไปหาพี่ประสานครับไปเจอลูกสาวเขาหน่อยผมว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับว่าลูกสาวพี่ประสานเนี่ยจะหน้าตาน่ารักขนาดไหนครับ อุ้ยหอมด้วยฮะนี่ถ้าได้น้ำมะนาวสักแก้วหนึ่งนะครับคงจะสดชื่นครับอ้าวพี่ประสานโอ้ยกำลังหาตัวพี่อยู่พอดีเลยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนนะครับพี่ลูกสาวพี่ที่บอกว่ามาจากสเปนผมอยากรู้จักจะแย่อยู่แล้วครับ
ครับนี่เหรอฮะลูกสาวผม เนี่ยลูกสาวผม
ฮะ
เนี่ยมาจากสเปนแล้วลูกสาวผมเนี่ย
มะนาวเนี่ยนะครับ
ครับผม
อ๋อน้องมะนาวนี่คือมะนาว
ครับ
โอ้ คุณผู้ชมครับ หน้าแตกอีกแล้วครับ
ครับ
มะนาวก็มะนาวครับพี่ประสานนี่มะนาวพันธุ์อะไรครับพี่
ตอนนี้ก็เป็นมะนาวพันทุนเกล้าแล้วครับ
อ๋อคือเป็นมะนาวสเปนแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นพันธุ์ทูลเกล้าแล้ว
ครับ
มะนาวพันธุ์นี้เขาแตกต่างจากมะนาวพันธุ์ธรรมดายังไงบ้างครับพี่ครับ
ครับถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารายละเอียดเนี่ยต้องไปถามพี่ใหญ่ดูฮะ
มะนาวพันธุ์ทูลเกล้านะครับลักษณะเด่นนะครับผลใหญ่นะครับแล้วก็ไม่มีเมล็ดนะครับรสชาติ เปรี้ยวนะครับอมหวานนะครับแล้วก็มีน้ำมากนะครับโรคแมลงไม่รบกวนนะครับดูแลรักษาง่ายเนื่องจากว่าลักษณะประจำพันธุ์ของเขาเนี่ยนะฮะใบจะใหญ่นะครับลำต้นเนี่ยจะอวบใสนะครับดังนั้นการที่ต้นไม้จะสมบูรณ์เนี่ยนะครับได้เนี่ยมันต้องมีปัจจัย พวกนี้นะฮะจึงทำให้ โรคและแมลงเนี่ย รบกวนได้น้อย นะครับมีผลผลิตตลอดปีราคาดีโดยเฉพาะหน้าแล้งเนี่ยมะนาวพันธุ์อื่นๆเนี่ยนะครับให้ผลผลิตน้อยแต่มะนาวพันธุ์ทูลเกล้าให้ผลผลิตสูง
ครับ
แหมพี่ประสานครับผมเนี่ยสนใจนะครับอยากจะปลูกมะนาวพันธุ์ทูลเกล้าครับพี่ประสานสอนผมหน่อยได้ไหมครับว่ามีวิธีการปลูกขั้นตอนเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับเอฟจะปลูกนะฮะยกโคกประมาณขึ้นมาสักประมาณ50 เซนนะฮะแล้วก็ขุดหลุมเอากิ่งตอนลงไปปลูก
อืม
แล้วก็ไม้ปักลงไปกันลมโยกอะผูกเชือกให้แน่นๆนะพอปลูกเสร็จแล้วก็ฟางแห้งคลุมโคนให้หนาๆหน่อยรดน้ำใส่ปุ๋ยพอได้สัก
อืม
ปลูกไปได้สักเดือนหนึ่งเนี่ย แล้วก็ใส่ปุ๋ยพวกอินทรีย์ก็ได้ฮะอินทรีย์ใส่ไปพอได้2-3 เดือนก็ปรับปุ๋ยเคมี
ทีนี้ดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับดูแลไปเรื่อยๆ
ครับ นานแค่ไหนครับพี่ถึงจะเก็บผลผลิตได้
พอ ได้ประมาณสักปีครึ่งเนี่ยก็ได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
พอเริ่มผลผลิตจะออกดอกเนี่ยเราก็ดูช่วงเขาแตกใบอ่อนแล้วก็ดูว่าจะมีหนอนชอนใบลงไหมมีหนอนผีเสื้อมากัดกินไหม ถ้าไม่มีเราก็ยังไม่ต้องฉีดอะไรมากถ้ามีเราก็ใช้ชีวภาพ
ครับ อืมฮะ
นะครับไล่ก็ได้
ครับไร่หนึ่งนี่ผลผลิตประมาณกี่ต้นครับ
ไร่หนึ่งก็ผลผลิตก็ประมาณ50 ต้นเพราะมันเป็นร่องสวนนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นพื้นไร่นี่ไร่หนึ่งเขาจะได้ประมาณ80 ต้น
ครับ
ใช่
แล้วเขาให้ผลผลิตยังไงบ้างครับพี่
ผลผลิตดีมากครับ
ต่อต้นต้นหนึ่งนี่ประมาณกี่ลูกครับ
ต้นหนึ่งนี่เก็บตัวนี้ก็200-300 ลูกฮะ
ครับพี่ประสานครับทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้เข้ามาให้ความสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลืออะไรพี่บ้างครับ
ครับเขาให้ครับสนับสนุนมากเลยครับเรื่องการเกษตรเนี่ยฮะตั้งแต่ดูแลตั้งแต่เตรียมดินปลูกไปถึง ผลผลิตเก็บผลผลิตถึงผู้บริโภคเลยฮะ
สุดท้ายครับอยากให้พี่ประสานฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะปลูกมะนาวพันธุ์ทูลเกล้าครับ
มะนาวพันธุ์ทูลเกล้าเนี่ยปลูกง่ายโตเร็ว ลูกใหญ่น้ำเยอะไม่มีเมล็ดนะฮะ แต่ตลาดนี้ต้องการอีกมากครับ
ครับแหมพี่ประสานครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ประสานมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำให้ผมได้รู้จักกับมะนาวพันธุ์ทูลเกล้าครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
บันทึกเทคโนเกษตรวันนี้ผมขอบันทึกเรื่องมะนาวพันธุ์ทูลเกล้าทางเลือกอาชีพของเกษตรกรเป็นมะนาวที่ไม่มีเมล็ดรสชาติเปรี้ยวอมหวานเล็กน้อยมีขนาดผลใหญ่ให้น้ำมาก ยิ่งปลูกนานจะยิ่งมีผลดกโดยเฉพาะฤดูแล้งจะมีผลดกและเปลือกบางกว่าฤดูฝนปลูกโดยใช้กิ่งตอนประมาณ2ปีก็จะได้ผลผลิตและขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งหรือเสียบยอดปลูกได้ในดินทั่วไปแต่ต้องเป็นดินที่ดอน รดน้ำวันละครั้งหรือ2วันครั้งบำรุงด้วยปุ๋ยสูตร 16 16 16 2 เดือนต่อครั้งเมื่อเริ่มติดผลโตขนาดปลายนิ้วก้อยให้บำรุงปุ๋ยสูตร 8 24 24 สลับกับปุ๋ยคอกเดือนละครั้ง และเทคนิคพิเศษเพื่อให้ได้ผลผลิตมากขึ้นก็คือหลังจากเก็บผลผลิตแล้วให้ตัดแต่งกิ่งทุกครั้งเพื่อให้แตกกิ่งใหม่ครับเรื่องดีๆแบบนี้กรมส่งเสริมการเกษตรขอบันทึกเก็บไว้เลยครับ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่า
นี่คือเรื่องราวจากชีวิตจริงของลุงบุญมีเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง
ผมปลูกมันสำปะหลังมาตลอดชีวิตครับ เจอปัญหามาสารพัดอย่าง ยิ่งมาช่วงนี้เพลี้ยแป้งระบาดหนักผลผลิตเสียหายหมด แต่ผมก็สู้และทำตามขั้นตอนที่เกษตรตำบลบอกทุกอย่าง แล้วมันก็ได้ผลจริง ๆ เก็บซากมันสำปะหลังให้หมดทำความสะอาดแปลงให้เรียบ ไถพรวนดินและตากแดดอย่างน้อย 14 วันปลูกใหม่ ผมก็แช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีที่เขาแนะนำ ถ้าผมเจอเพลี้ยกิน ผมก็หักยอดแล้วทำลายทิ้งเลย และที่สำคัญคุณก็เอาแมลงช้างปีกใสมาปล่อยในไร่ แมลงพวกนี้แหละจะมากินตัวเพลี้ย หลวงเขาก็มีแมลงพวกนี้ไว้ให้เรานำไปขยายพันธุ์เองได้ด้วย แต่ที่สำคัญผมทำเองคนเดียวไม่ได้หรอกครับ มันต้องร่วมกันทั้งชุมชน แล้วก็ช่วยกันทำทั้งพื้นที่ เพลี้ยแป้งมันจะอยู่ได้ให้มันรู้ไป
สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังกรมส่งเสริมการเกษตรโทร 029551634
รู้เพิ่ม